ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็รีม C ร้อย เอ็น ตัวนี้ครับ ก็ ลูกกุญแจหายครับ ก็เลยผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนทั้งชุดเป็นชุดใหญ่ครับ ด้านหน้าผมได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยครับแต่ว่ายังเหลือ กุญแจล็อกเบาะครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะเอาวิธีการถอด กุญแจล็อกเบาะออกครับ นี่ครับ เป็นชุดใหญ่ครับที่ มีทั้ง กุญแจตัวใหญ่ด้านหน้าครับแล้วก็กุญแจล็อกเบาะ วันนี้เปิดเบาะไม่ได้ครับ เราจะต้องถอด คือเราจะต้องถอดตัวตัวกุญแจออกก่อนครับ เราถึงจะ เปิดเบาะออกออกได้ครับ ก็มาดูกันครับว่า จะทำยังไงครับ นี่ครับเป็นตัวใหม่ครับ คือกุญแจล็อกเบาะตัวเดิมตัวนี้ครับไม่ไม่มีการสึกเลยครับดูครับนี่ครับ ลูกลูกกุญแจตัวใหม่เข้าไม่ได้เลยครับ คือกุญแจล็อกเบาะครับก็จะใช้งานไม่ไม่ค่อยบ่อยครับไม่เหมือน ประแจตัวใหญ่ด้านหน้าครับ ครับก็วิธีการถอดครับก็ถอดน็อตด้านล่างออกครับ ตรงนี้ผมถอดน็อตตัวที่ด้านล่างครับที่ตรงกับตัวกุญแจอยู่ครับ ออกเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็งัดออกมาครับ นี่ครับถ้าใคร ลูกกุญแจหายครับต้องการที่จะ ถอด ตัวกุญแจออกครับต้องการจะเปิดเบาะเพื่อ เติมน้ำมันนะครับ บางที รถใช้ไปนานๆครับ กุญแจด้านหน้าครับใช้อะไรใส่ก็ได้ครับพอมันสึกแต่ว่า กุญแจล็อกเบาะนี่เป็นปัญหาครับถ้าหายก็คือใช้บางทีใช้ลูกกุญแจตัวอื่นนะใส่ใส่ไม่ได้ครับขันไม่ได้ เนี่ยครับถอดแล้วก็งัดออกมาลักษณะนี้ครับ นี่จะเป็นตัวล็อกครับนี่ครับตัวล็อกเราต้องเอาตัวล็อกตรงนี้ครับออกก่อนครับ แล้วถึงจะดึงไอ้ตัวกุญแจออกมาได้ครับ ครับมาดูกันเลยครับว่าวิธีการเอาออกทำไงครับ ตัวนี้จะสวมจากด้านในออกมาครับ
ว่าหลอดไฟเนี่ยหลอดไฟใหญ่โหนะ
นะครับจะสวมจากด้านในออกมาครับ ก็ถ้าสวมจากด้านนอกเข้าไปเราก็สามารถที่ใช้คีมดึงออกมาได้ครับแต่ว่าสวมจากด้านในออกมาครับเราจะต้องใช้ ปากแบนครับ อ่านี่ครับตอกแบบนี้ครับให้ให้หลุดครับ นะครับพอหลุดเราก็สามารถที่จะดึงตัวกุญแจออกมาได้ครับนี่ครับหลุดแล้วครับ ครับถอดออกมาครับ ใช้คีมครับ คีบแล้วก็ เปิดเบาะออกครับ เพราะว่าเราต้องเปิดเบาะออกก่อนครับเพราะว่าเราจะต้อง อตอนใส่ครับมันจะต้องเราจะต้องถอดน็อตที่อยู่ใต้เบาะออกครับ นี่ครับไม่ยากครับถ้าเอาตัวกุญแจออกแล้วครับ จากนั้นเราก็ถอด ตัวฝาครอบด้านหลังครับแล้วก็ถอดน็อตในตัวฝาครอบข้างออก เพื่อเพื่อจะใส่ตอนใส่จะได้ง่ายครับ ก็ยังใช้กันอยู่เยอะครับสำหรับ ดีม ร้อยตัวนี้ครับ ก็เป็น ถ้าเป็นเครื่องเครื่องดีมร้อยจริงๆครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายครับ ไอตัวดิม ตัวสุดท้ายจริงๆก็จะเป็นเป็นเป็นดิมร้อยที่เป็นใช้เครื่องเครื่องเวฟอะครับ นี่ครับถอดถอดน็อตออกครับแล้วก็ดึงตัวนี้ออก ถ้าเครื่องดิมร้อยจริงๆอะตัวนี้ตัวสุดท้ายครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดน็อต ไอตัวฝาครอบข้างออกครับเพื่อว่าจะ ดึงตัวฝาครอบข้างออกได้กว้างอีก ก็จะได้ ใส่ กุญแจตัวใหม่ครับได้ง่ายครับ ขันไม่ได้ครับ สนิมกินนะครับน็อตตัวนี้ครับ ก็น่าจะไม่เคยได้ขันกันเลยครับ ก็เราใช้คีมล็อกครับ ขันให้ให้ให้ขยับครับให้ขยับได้ครับแล้วก็ เราก็ใช้ไขควงครับ ขันออกตามปกติ นี่ครับก็จะ ขยับได้กว้างขึ้นครับ เราก็จะได้ใส่ตัวใหม่เข้าไปง่ายครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งอยู่ครับ จะมีร่อง ก็ถ้าใส่ไม่ตรงร่องก็เข้าไม่ได้ครับ ก็ใส่ตัวกุญแจเข้าไปครับแล้วก็ใส่ตัว กิ๊บล็อกครับ นี่ครับจะมี ไอตัวแหวนแหวนรองอยู่ตัวหนึ่งครับ ก็ใส่แหวนแล้วก็ใส่ตัวกิ๊บล็อก นี่ครับก็ของที่ติดมารู้สึกว่าจะอ่อนครับแล้วก็งอค่อนข้างเยอะครับใส่แล้วก็มีปัญหาครับนี่ครับ อ่อนครับแล้วงอเยอะนะอ่อนครับก็ผมก็เลยใช้ตัวเดิมครับ ตัวนี้ใส่ใส่ไม่ไม่ได้ครับใส่ยาก ตัวเดิมเป็นของแท้ครับที่ติดกับรถมาครับ อ่อนครับตัวนี้มันอ่อนนี่ครับใส่ ก็ไม่ค่อยแน่นนะครับนี่ครับ เหมือนจะหลุด นะครับก็ สุดท้ายก็จบที่ใช้ตัวเดิมครับ ครับก็ ใช้กิ๊บ ล็อกตัวเดิมครับ ก็แค่นี้ครับ สำหรับการเปลี่ยน ตัวกุญแจล็อกเบาะครับ ใส่น็อต แล้วก็ ลองดูก่อนก็ได้ครับ อย่ามีปัญหา ครับก็ใช้งานได้ปกติครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ